ฤๅษีนารอท พระนารถ พระนารอด หรือพระนารทะ แล้วแต่จะเรียก เชื่อกันว่าพระฤๅษีนารอทนั้นเป็นบุตรโดยตรงของพระพรหม นับถือกันว่าเป็นผู้หยั่งรู้ในสามโลก เป็นประชาบดีอันเป็นหนึ่งในผู้สร้างโลกอีกด้วย เชี่ยวชาญการดนตรีอย่างยิ่ง มีวิชาความรู้ด้านสมุนไพร พระเวทคาถาอาคมต่างๆ รวมไปถึงโหราศาสตร์อีกด้วย ด้วยเหตุนี้ คนโบราณจึงยกย่องพระฤๅษีนารอทว่าเป็นบรมครูทางด้านดุริยางคศิลป์ ครูบาอาจารย์ พระเกจิอาจารย์ ยุคเก่าจนถึงปัจจุบัน จะมีครูเป็นฤๅษีเป็นส่วนมาก ไม่ว่าจะเป็นของเรื่องเวทมนต์คาถา อยู่ยงคงกระพัน แคล้วคลาด ปลอดภัย และเมตตามหานิยม พระฤๅษีนารอท ถือว่าเป็นฤๅษีองค์แรกของไตรภูมิ ไม่ว่าจะมีการบูชาสิ่งใด หากไม่มีการเชิญท่านแล้ว พิธีกรรมนั้นมักจะไม่สมบูรณ์